พรุ่งนี้เธอจะลาฉัน วันเวลาได้พาเธอไป และไม่เคยรู้เลยว่าฉันจะต้องรอไปนานเท่าไร ได้พบกันแค่วันนี้ มีเพียงความเงียบงันในใจ อยากให้เราสองคน ร่วมกันจดจำเวลานี้ไป แววตาที่มองฉันแค่เห็นก็เข้าใจ ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ใกล้กัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา พรุ่งนี้คงต้องทนเหงา ในเวลาที่เธอไปไกล สิ่งที่เราสองคน คิดจะบอกกัน ยังมีเต็มหัวใจ แววตาที่มองฉันแค่เห็นก็เข้าใจ ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ใกล้กัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บ ไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา ถ้าเธอยังมีใจและรักฉันดังเดิม เราคงได้เจอกันใหม่ เพื่อเติมวันเวลาที่งดงามในใจ ทำให้ยาวนานกว่าวันนี้ ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้ เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ใกล้กัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา ฉันสัญญา
ที่แห่งนี้นั้นมีความรักอยู่ คอยรับรู้และคอยเข้าใจ แม้ ข้างนอกจะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวแค่ไหน ก็ไม่สำคัญ จะเตรียมความรักไว้ให้เธอพักผ่อน ลืมความร้อนเรื่องราวที่ไว้วัน และ รอยยิ้มที่มาจากใจ เพื่อเพิ่มเติมความสดใส เมื่อไรที่พบกัน ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ นานเท่าไรก็จะมี ให้กับเธอ อยู่ตรงนี้ แม้วันนี้เธอยังไม่รู้จัก แม้ความรักฉันเธอไม่เห็นค่า แต่ฉันก็รู้ดีว่าสักวัน คู่แล้วคงไม่คลาดกัน ฉันขอสัญญา ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ นานเท่าไรก็จะมี ให้กับเธอ คนนี้
ขนาดอัดคลิปยังอัดตั้งหลายรอบ แล้วจะให้พูดสดได้ยังไง ยี่สิบ ปีที่เราอยู่กันมา อืม มันมากกว่าเพื่อนร่วมงาน พี่แมวเป็นเหมือนพี่สาวคนนึง ไม่อยากให้พี่แมวไป รักพี่แมวนะ
ถึงพี่แมว ถึงตัวจะอยู่ไกล แต่พี่แมวยังอยู่ในใจน้องเสมอ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ค่ะก็สำหรับพี่แมวคนสวยคนเก่งคนน่ารักของเราเรียกได้ว่าเก่งรอบด้านนะคะ ก็เป็นพี่ที่ทำงานด้วยกันมานานแสนนานนะคะ และในโอกาสที่พี่แมวได้ย้ายไปอยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่แมวประสบ พบเจอแต่ความสำเร็จก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวกับลูกดังที่หวังไว้ภูเก็ตก็แค่ปากซอย
Hello พี่ฝนเอง ก็ยินดีกับน้องแมวด้วยนะคะที่ได้ย้ายไปอยู่กับครอบครัวเนาะไปดูแลครอบครัว ก็อยู่ที่นี่กันมานานเนาะอยู่กันมาตั้งแต่แรก ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันเหมือนกับตอนที่ตัวเองย้ายนะ แต่ว่าก็ดีใจด้วยนะคะ ให้พบแต่สิ่งดีๆเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแมวและทุกๆคนนะคะ เมื่อวานซืนป้าได้รับ เมสเซจจากน้องพลอยนะคะ ว่าให้พูดอะไรเกี่ยวกับที่น้องแมวจะย้ายนะคะ สามสิบ วินาที เออ นะ สามสิบ วินาที เออ ไอเราก็พูดเก่งซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ค่ะ ก็ขอให้น้องแมวนะคะ ย้ายไปครั้งนี้ก็เพื่อไปดูแลครอบครัวให้น้องแมวพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มีความสุขกับที่ทำงานใหม่นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาที่ตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ภูเก็ตกับระนองก็แค่ปากซอย ยังไงเราก็มีเรื่องที่จะต้องดูแลกันตลอดไปนะคะ ขอให้น้องน้องแมวโชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จากที่ถูกจ้างวานมานะครับว่าให้บอกความรู้สึกที่แม่ย้ายมาใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยก็คือมันก็ต้องดีใจและก็ซึ้งใจอยู่แล้วนะครับว่าเออจะได้มาเจอหน้าแม่สักทีนะครับ มีคนมาช่วยกวาดบ้านถูบ้านเลี้ยงหมาแทนนะครับ มันก็ไม่มีอะไรหรอก งั้นก็บ๊ายบาย ขอให้โชคดี
อ้ออย่าลืมนะ ถ้ากลับมาสุขสำราญ กลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะ มีขนมติดไม้ติดมือมาด้วยล่ะ รักนะ
ฉันจะบอกเธอคำคำนี้